AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติญี่ปุ่นเปิดบ้านเจอกับทีมชาติซีเรียเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบห้า เกม เสมอ สอง เกม แพ้ สาม เกม ยิงประตูได้ หกสิบหก ประตู เสียประตู สิบแปด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติซีเรียเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เกม เสมอ หก เกม แพ้ เก้า เกม ยิงประตูได้ ยี่สิบสาม ประตู เสียประตู ยี่สิบสี่ ประตู มากันที่ผลงานในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย ข้อมูลณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ เริ่มจากทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นลงเล่นไปทั้งหมด ห้า นัด อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของกลุ่มมี สิบห้า คะแนน ชนะ ห้า เกม เสมอ ศูนย์ เกม แพ้ ศูนย์ เกม ยิงประตูได้ สิบเก้า ประตู เสียประตู ศูนย์ ประตู มาต่อที่ของทางฝั่งทีมชาติซีเรียลงเล่นไปทั้งหมด ห้า นัด อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่มมี แปด คะแนน ชนะ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ สอง เกม ยิงประตูได้ เก้า ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่น ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ศูนย์ ยิงประตูไปได้ สิบหก ประตู เสียประตู สอง ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติซีเรีย ชนะ ศูนย์ เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิงประตูไปได้ สอง ประตู เสียประตู สิบหก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติญี่ปุ่น ชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบสาม ประตู เสียประตู สี่ ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติซีเรียผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู สาม ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่น จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติซีเรีย จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติญี่ปุ่นจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติญี่ปุ่นจะชนะทีมชาติซีเรียด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ